ทันไม่ทัน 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 สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน Official ค่ะอีหลาหน่อยมาขอพรแล้วเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้ว
ภาวะภาวะน้ำหนักลงหกโล
แมนน้ำหนักลงหกโลเหลือสี่สิบเท่าไรก็ลูกตอนนี้
จากเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ดแล้ว
เหลือสี่สิบเอ็ด
จากสี่สิบหก
เมื่อนั้นคือบอกแม่ว่าเหลือสี่สิบสาม
จากสี่สิบเจ็ดเหลือสี่สิบ
ที่แรกนั่นลาบ่กินไงแล้วลาก็นอน
เมื่อนั้นบอกแม่ว่าสี่สิบสามเมื่อนี้เหลือสี่สิบเอ็ดไปขึ้นเวทีแล้วพี่น้อง มาไล่เลี้ยวไปแล้วหนึ่งพวงบ้านฮักน้องอุ๋งอิงเสร็จสับเรียบร้อย และอีกหลายพวงที่กำลังเร่งมืออยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องอุ๋งอิงสิขึ้นเวทีแล้วมื่อนี้มาในชุดสีแดงค่ะพี่น้องเป็นตาแพงเป็นตาแพงเก่งเก่งเลยเดี๋ยวนี้ใส่รองเท้าส้นสูงยางเวิมเวิมน้ำหนักเหลือสี่สิบเอ็ดพะนะแม่ฝ่ายก็เหลือสี่สิบเอ็ดคือกัน อีกสี่สิบเอ็ดโลครบร้อยนั่งบอกว่าน้ำหนักสวัสดีน้องหมอนอิงค่ะล่าสุดนั่งบอกว่านั่งหนักสี่สิบเอ็ดกิโลพี่กับสี่สิบเอ็ดคือกัน อีกสี่สิบเอ็ดโลฮอตลอย
ก็คือสองคนร่วมกันลอย
สองคนร่วมกันได้ลอยหนึ่งพอดีพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้เครื่องเด้หารเครื่องบ่ได้
ว่าหารเครื่องบ่ลงโตฝ่ายนี้ระบบหลายกว่า <laughs> สนะเลิศ
เอาเป็นเอื้อยแหมก็ต้องผู้ใหญ่กว่า
แม่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาก็ต้องใหญ่กว่า ตามศักดิ์
ผู้น้อยก็น้องได้จั่งใดบ่ได้เดะ
มันบ่ได้เด้เขาเป็นลูกผู้ใหญ่พ่อแม่ต้องฮักเขาหลายกว่า
แม่น อ้อ เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องใหญ่กว่า เราสิไปน้อยกว่าน้องมันบ่ได้เดะ
อืมมันบ่มันบ่สมเหตุสมผลเนาะ
มันบ่สมเหตุสมผล แม่น
แสดงว่า
โลกนี้มันบ่สมดุล คันบ่มีเรา
ก็บ่มีน้อง
น้องก็สิบ่จ่อยเดะ
อ๋อฮะ
คันบ่มีเรา
เพราะว่าเขาญาติน้องกินเด้
คันบ่มีเราน้องก็สิบ่จ่อยเดะ
<laughs> นางว่าคันหนูอั่นหนูบ่ค่อยได้กินข้าวเที่ยงหนูมีแต่นอนนางว่าสิมักนอนค่ะ
แล้วนอนแซ่บเสีย
มาแล้ว นอนแสบอีหลีขึ้นฉากบ่ได้ก็ว่าหลานอนหัวกระตื่นขึ้นฉากบ่ได้ก็ว่าหลานอนหัวกระตื่น
พี่งงมากว่าหนูเอาเวลาไหนไปนอน
เออพี่งงมากเลยว่าเวลาไหนไปนอนหัวค่ำก็เล่นเล่นอยู่ ไปรับพอเอาหอมแต่สัวผู้ใดเฮ็ดหยัง
ทอดทอดเนี่ยล่ะ มันต้องเป็นทอดกระเทียม
เขาเจ้าทอดกระเทียมเขาเจ้าต้องกำลังผัดซีอิ๊ว
นี่ล่ะ นี่ล่ะเหตุผลที่เขาใหญ่กว่าน้อง
เอาเชซิกะแลก
อุ้ยอีผับ
มัน เนาะผู้ใดมาทอดกับผู้ใดมาเจียวกระเทียมอยู่นี่ไปแล้วพี่น้องเอาพอนนคือเศร้าเต้นแล้ว
นอนบนเตียง
เต้นแล้วแล้วเจียวกระเทียมเขาเจียวกระเทียม <coughs> เริ่มไอแล้ว
อ๋อ ร้านอาหาร
ใส่
ไอ้ร้านอาหารไง
ขั้วแม่หนุ่ย
หอม
ผู้ใดเจียวยายหนุ่ยเจียวกระเทียมอยู่พุ่น
บอแมนบอ
อันนี้
ข้าวผัดกะเพราแมนตี ข้าวผัดกะเพราขายแหม
เอาร้านอาหารกันน่ะ
แมน
เอาผู้ใดคือ
ญาติญาติพ่อยุทธ มีกะเพราทะเลกะเพราปลาหมึกเยอะแยะเลย
เอาแล้วผัดขายอยู่หลังร้าน
พ่อกินสองจานแล้วมัน
เอาคือว่าสิร้อนหุ่นก็กินหลายจานแต่พอ เอาอีหลีติ เอาเพิ่นมาขายอยู่หลังร้านพี่น้องฝ่ายนี้โรบนหัวก็รู้ ไอ้หลาน้อยเพิ่นนะครับ แม่นุชกับพ่อโจเพิ่น ผู้ใดมาชม การแสดงในเมื่อนี้ลุ้นรับทองคำทุกวันนะคะ เพิ่นมาขอพรพ่อโจแม่นุชเพิ่น โอ้สวัสดีป๋ามดค่ะป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน OFFiCIAL โอ้ยวันนี้มาในผมสีแดงเลยเป็นวัยรุ่นเลย โอ้โหมีการมาตุ้ยท้องน้องด้วย โอ้เอ่ย สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อยุทธค่ะนุวันนุหอมมันกระเทียมเจียวมาจะใส่นุวะ อันล้านค่าปะนั่น
แมน วันนี้เปิดร้าน
โอ้ เปิดร้านวันแรกเหรอ นุว่าอยู่นุหอมมาแต่ใส่
ลองไปชิมลองไปชิมเบิง
นั่นหาแนว
ลองไปชิมดู
บอเนี่ยมันก็ว่าให้หนูอ้วนเนี่ยมันก็บอกแต่หนูไปซี่มันนั่นซี่มันนี่
หนูไปชิมแล้วหนูจะรู้ว่า โอ้
มันเค็ม โอ้ my god เลยเหรอ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ตาเอ เตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วพี่น้องอีหลาหน่อย อยู่ด้านหลัง เวทีตอนนี้กำลัง standby นะคะเตรียมตัวสิขึ้นเวทีแล้ว ตาตา โอ้ยเกียร์ไม่ล่มขี้ตมเกียร์มันยางบ่เบิ่งทางเนาะ อีหลาเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วค่ะ ทีมงานยูทูบเบอร์เฮากับมาส่งอีหลานะคะ ไปแล้ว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 พี่น้อง มาส่งเสร็จสับเรียบร้อย คนเกิดเวทีแล้วมาคลิปนี้แล้วมาไล่สิแล้วไป ไปห้องยางกลับไปเบิ่งหมองเงียบมาไล่อีกรอบนึงพี่น้องมาไล่สิแล้วไป โซ่เปียกไปแล้วไม่ยังไกลค่อย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาไปจำบึดเอาไปจำบึดโอ้เดี๋ยวบังไฟแล้วอีก ใกล้แล้วใกล้แล้วพวกนี้ก็ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้วพี่น้อง แม่แก้มกำลังจวด พวกนั้นแล้วแล้ว ทางนี้กันกำลังเลงอีกพวงหนึ่งพี่น้อง สู่เขาเอาไปจำเบิดเอาไปจำเบิดจำเบิดจำเบิด เอาไปจำเบิดจำเบิดจำเบิดเอาไปจำเบิดจำเบิดจำเบิด นี่กำลังประกอบร่างนะคะพี่น้องค่ะ กำลังประกอบร่างแล้วใกล้ความจริงแล้วพี่น้อง แม่หน่อยก็กำลังบวก กำลังคำนวณนะคะ ว่าเซ็ตซับ ยู ที เอส เท่าใดนะคะ เอาละค่ะพี่น้องคะ เอามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานมาลัยมาราธอน ก็เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยนำนะคะสำหรับคลิปนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็มาลุ้นเองเลยนะคะ ว่าสิทันบ่ทันนะคะแต่ก็ย่างมาขอพรจากแม่หน่อยก่อนขึ้นเวทีพร้อมค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนิทก่อนกันแล้วกันนะคะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน Official แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนะคะถ้ากันแฟนกันอย่ากดข้ามโฆษณาค่ะพี่น้องคะไปแล้ว เอาเต้นนี้เราจะได้เนี่ย มานี่เราไปได้เนี่ย เอามาขึ้นหนังบักเตอร์แต่ที่นี่ เอามาขึ้นหนังบักเตอร์แต่ปะนี่ แน่งนอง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 แน่ง โอ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  ไอเบียร์ เอาฟอนเกี่ยวกันไปได้เกี่ยวกัน อุ้ยผู้ใดเป็นหมอลำไฟไส้ไฟยิ่งเนาะบัดนี้เนาะ เออหมอลำไฟเถ่าเกี่ยวกันพี่น้อง เราไปได้ยินดอกเราไปได้ยิน เบิ้งบ่จางบ่เจ้าเบิ้งบ่จางคือข่อยบ่เจ้าวะ เป็นเบิ้งยากๆเอา
กินอยู่หันแล้วมั้งพอนนี่
บอกไฟฟอนบ่บอกบอกพ่อเอกว่าเดี๋ยวไป เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปสนิทกันกันแล้วกันค่ะเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในเด้อผู้ใดสิเป็นสปอนเซอร์ยาดมก็โอนไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย